เมื่อยล้มหลัว
มาพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยว มากินก๋วยเตี๋ยวหัวหายหัวหาย เอาไว้ไกลก็สิบ่เห็นหน้าหัวหาย มาพี่น้องมามามากินน้ำกันมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวไปฟ้า <laughs> มา มามามาคนลูกอยากผัวอยากเห็นไหม
เบิดแล้วเท่านั้น
<laughs> สรุปแล้วอัน
หิวมาแต่อันคิดแต่นะฮัม
อืม มาพี่น้องมาแซ่บเพราะว่าน้ำปรุงน้ำซุปนี่ปรุงแซ่บแล้ว
เอาต้นหอมซื้อมา
อืม ฉันนั่งเช่นว่าให้กิน
มะนาว
ถ้าจะกินอืมแม่เต้าเจี้ยวน้ำ
เอาเขาว่า
มาเด้อมาเด้อเอาอะไรคะ
อืม
พอดีเพิ่นชวนมา
มีอะไรให้ทำเพิ่มไหมคะ
อุ้ยอยู่บ้านเนี่ย
ฮะ
การเห็ดเกี่ยวเนี่ยจนเมื่อย
เฮ็ดหยังก็เอากัน
มันมันกินมันกินอันกากินแน่
ก็เอามาตลาด
มีอะไรให้เพิ่มไหมคะ
เอามา
เกี่ยวเท่าละสองแพ็คนะเล็กเลยเนาะ
พี่น้อง
เบิด
อืม
สิบอกว่าก๋วยเตี๋ยวนี่แซ่บลืมผัวนัวลืมสู่คือเก่าเด้
ตื่น กินยามมื้อแลงตื่นมาสามามันกินอีกเบิด
อืม
อืม
มาสิเนาะกู เอาออก
อืม
ภาพออกสื่อ
แซ่บแซ่บเสย
เอาอย่างนี้อีก
ไม่ขนาด
แซ่บเสย
นะ
มามาอืม
น้องเขาคุณย่าคุณย่าไปไหนวะ
บ่หิวบ่หิวดอกพี่น้องบ่ค่อยหิว <laughs> บ่ค่อยหิวบ่ค่อยหิวพุ่นน่ะอืมแซ่บส่วนนะคะส่วนเลยอันนี้ลูกชิ้นยังกับลูกชิ้นภูเก็ตลูกชิ้นปลาภูเก็ต
เส้น
มึงพี่น้องไงแห้งคุณล่ะ
โอ้เส้นเล็กกูเพิ่ม
อืม
มีทั้งเล็กทั้งใหญ่เนาะ
อืม
แซ่บของเพิ่นเด้อล่ะคันเฮ็ดอัน
อืม ก็
คันเฮ็ดอันนั้นแหม
ยำบ่
บ่หยังวะแกงป่าแหมคือสิแซ่บ
อ๋อ
แกงปลาใส่ลูกชิ้น
แม่นมีอยู่
โอเคบัสกะน้ำขนมจีนแกง
ก็แกง
ลืม
เหลือง
แกงอันอิหยังก่อแกงกะทิ
พี่น้อง
แกงกะทิ
อันเพี้ยนซื้ออันนี้มาสู้กิน
อ่าเพิ่มกลิ่น
ลืม
อืม
ผักใบเขียวพี่น้อง
มันก็กะปิ
ผักใบเขียว
ก็กะปิมาจิ้มอ่ะ
สงสารเจ้าของบ้าน
หืมกะปิเหรอ จิ้มได้เหรอเขาบ่มีบักพริกลวกเลยโอ้บักพริกจี
อ๋อ อ๋อ
อืมปรุงเอาเด้อค่ะผมมาทีหลังอย่าว่า
มันแต่กระทั่วนะอยู่บ้านเขาอืม
อืมโอ้ยแตก อืม
มือสั่นนะเพิ่นหิวอะ
หิวสั่น
ลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อสา
แซ่บอยู่ปะ
อันนี้ลูกชิ้นหมู
อืม
ต้มตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
เขาใส่กลางตัวหมูเนื้อปลา
โอ้ย
หมูเนื้อปลาเลี้ยงกันเลย
เอาทุกอย่างนะคะเพราะว่าชีวิตเรามันดี
อืม กินทุกอย่าง แซ่บเส้นหมี่รอบนี้เส้นหมี่ รอบหน้าสิตักอีกถ้วยหนึงนะพี่น้องธรรมดาเด้ ล้างท้องเนาะสู
ได้มาใบตะเกียบเขา
ตะเกียบบ่มี
นี่นะใบของนี้
ให้กินน้ำแข็งเลยก่อนหน่อยก็บ่ลงมาหากันเลย
อืม
ก่อนนี้กินก็ลูกขอพ่อ
อืม
ผัก สดมาก มื้อนี้แดดดี แดดดีแต่ว่าข้างนอกน่ะลมวีวีน่ะหนาว
หนาวหนาว
คิดพ้ออัน ลมหนาวบ้านเฮาแหมลมวีวีปลายฝนต้นหนาวจั่งซี้แหม
บ้านเขาเนี่ย เนี่ย
หน้าเกี่ยวเขา
ตอนนี้เลย
น่าลงช่วงนี้เพิ่นสิใกล้สิเกี่ยวข้าวแล้วตอนนี้ข้าวนาปีนะ
เพิ่นว่าปีเนี่ยซาดิ
เขาสาดมันบ่
จ้าเพราะว่า
มันไอ้อิหยังนะไอ้
บ่มีน้ำ
แม่น
เขาว่าปากคอนนะนี่นานาปากคอน
อืม
ปากคอนนาใกล้ที่เกี่ยวเขาก้อนเกี่ยวเขา
มันตัวปีเนี่ยซาปกติเด็กเกี่ยว
อืม
ในกาเนี่ย ก่อนในกานอนอยู่ไฟเนี่ย
ออกใน
หนาว
ออกในบูมนี่ลมเวอเวอแม่ไปอั่น
ขอกระดาษด้วยสินะ
เกี่ยวข้าวน่ะบ่มีปัญญาอาบน้ำให้ลูก
ผัก
ผัวโทรมา
อืม
อืมสวยนะ
ผัวหรือไผ
ศูนย์สี่หก
ไว้บ่รู้จัก
อย่าละลักษณะบ่ต้องรับมันในวันหยัง
เขาขายของที่แหม่มคันแชนนะบ่แชน
อืม
อืม
นั่นนะ
บ่นะผัว
เพราะว่าส่วนมาก
ซุ่มเขาขายของ
ขายของทั้งเกิดว่าบวกสี่หก
เดี๋ยวต้องผ่านของ
โอ้ยพี่น้องกินซะเหนื่อย
บ่ต้องไอ้น้ำร้อนร้อนเนาะ
อืมบ่ฮ้อนเลย
ตกแต่ละของคุณ
อืม เพิ่งปิดเมื่อกี้ เตาก็บ่ได้ติดเลย
ความหมายคือฮ้อน
น้ำบ่ฮ้อนหม้องใด
ความหมายความหมาย
ความหมายว่าคันฮ้อนๆมันคือสิลวกพอดีความหมายนะ
อืมลูกชิ้นปลาก็แซ่บ วันอาทิตย์กินข้าววันวุ่นวายเดย์
อะไรคะ
แตกสั่นบ่
กินเส้นหมี่เตี๋ย
อืม
อืม
ตัวที่สองเหรอ
แตก
นั่นบ่ เดี๋ยวสิไปเอาลูกชิ้นหมูกันเดี๋ยวสิบ่อันคุยกับหมู่บ่รู้เรื่อง
แซ่บ
ฉันเอามาทุกอัน
บางอย่างเอาเนื้อหมูนะ
อืม
ฉันเอามาทุกอันทั้งหมูทั้งเนื้อ ทั้งปลา
พี่น้อง
แซ่บบ่ล่ะ
ลูกชิ้นหมูรอบนี้มันเป็นแปลกๆ
น่ะเป็นไดซิมบ่กันน่ะ
ไม่คือว่าจังซั่นล่ะบัดนี้
โอ้ยน้องนั่นนั่น
โอ้ยมาแตะถูบัตรมาว่านี่
โอ๊ยโอ๊ย
<laughs>
เชื้อโรคบ่เห็นดอก
สโลกตายแล้วขาไปเมื่อวานน่ะโอ้ยเนี่ยลืม อืม
สลบสลาย
ลูกชิ้นหมูรอบนี้มันเป็นแปลกๆ มันบ่ได้เป็นแบบ เหมือนทุกครั้งที่กินมันเป็น
มันเป็นอั่น
แป้ง
คือจั่งน้ำ
กินบ่พี่สิเป็นไง
เป็นแป้งทั้งๆที่ปล่อยให้ละลายแล้วเอามาล้างแล้วก็เอามาลง
มันเป็นคือจั่งอั่น
แป้งมันแป้งมันหลายบ่
เราเรา เราเฮ็ดบ่ได้แหม
แบนบีบบ่ได้
เออ
เอาพี่น้อง
แม่งโทรมาแล้วหยังว่าอยู่ไส
ไปแล้ว ลูกชิ้น ไปแล้วคำสุดท้ายไปแล้ว บ๊ายบายงา
สิได้เมมเสือแล้วไว้
อืม พบกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย